read.abookclub พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ read.abookclub Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ read.abookclub Podcast ใน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ สิบสี่ ก็ได้นำเนื้อหาสาระเรื่องราวในหนังสือที่ได้อ่าน จากเล่มที่มีชื่อว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม ในวงเล็บ แค่บางวันก็พอ พักจากโลกที่วุ่นวาย มาอยู่คนเดียวบ้างก็สบายใจดีเหมือนกันนะ อันนี้คือประเด็นสำคัญในหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งตรงกับชื่อหนังสือเลยนะครับ ก็คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ในวงเล็บแค่บางวันก็พอ หนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยผู้เขียนที่ใช้นามปากกาว่าแจมนะครับ เธอทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิกเกมนะครับ นักวาดภาพประกอบและนักวาดการ์ตูนนะครับ ซึ่งทำให้หนังสือเล่มนี้นะครับ จะเล่ารายละเอียดในหนังสือโดยใช้การ์ตูนสี่ช่อง และก็อธิบายเนื้อหาหลังจากที่มีการ์ตูนสี่ช่องแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่เป็นภาคต่อจากหนังสือที่มีชื่อว่าป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้วนะครับ ซึ่งเล่มนั้นนะครับก็เกิดขึ้นจากที่เพื่อนสนิทของเธอนะครับ ได้เอ่ยถึงตอนที่กำลังกลุ้มใจนะครับ เรื่องความสัมพันธ์ของกับผู้คนนะครับ อ่า ซึ่งพูดไปพูดมาก็มีคนหนึ่งกลุ้มนะครับ อีกคนหนึ่งก็ไปนั่งกินไอติมสบายใจเฉิบนะครับ เล่มนั้นก็พยายามที่จะเป็นหนังสือที่ช่วยปกป้องจิตใจของตนเองนะครับ เมนหลักของหนังสือเล่มก่อนนะครับ หนังสือป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบ ส่วนเล่มนี้นะครับ ก็เป็นหนังสือที่จะพูดถึงหัวข้อหลักนะครับ ก็คือความโดดเดี่ยวและความกังวลนะครับ เพราะว่าเธอก็มีความตั้งใจที่จะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้นะครับ ช่วยให้ผู้คนที่ ผู้คนกลุ้มใจน้อยลงนะครับ จึงเขียนหนังสือภาคต่อออกมานะครับ ผู้เขียนนะครับ กล่าวในบทนำว่าคนเรานั้นจะมีปัญหากุ้มใจนะครับ มันเกิดจากการคิดวกวนอยู่คนเดียวหรือความโดดเดี่ยวนะครับ ก็มีมากมายนะครับ สำหรับตัวเธอนะครับ ก็ไม่ค่อยกลุ้มใจเรื่องคนอื่น ซึ่งก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ ถ้าเธอกลุ้มใจเรื่องคนอื่น โดยการตัดสิ่งเชื่อมโยงระหว่างตัวเธอกับอีกฝ่ายออกไป อันนี้ก็สามารถจัดการได้นะครับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรากลุ้มใจนะครับ ซึ่งเป็นต้นตอที่แท้จริงนะครับ นั่นก็คือตัวเราเองนั่นเองครับ แต่สุดท้ายนะครับ เธอก็ได้ค้นพบว่าความโดดเดี่ยวก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นบอกเล่าวิธีการที่อยู่ร่วมกับความโดดเดี่ยวและความกังวลได้อย่างราบรื่นนะครับ อ่า ฟีลลิ่งในหนังสือที่ถ่ายทอดออกมานะครับ ก็พออ่านดูแล้วนะครับ ก็ให้ความรู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับ เหมือนกับพูดคุยกับคนที่รู้จักคนใกล้ชิดได้อย่างเต็มที่นะครับ มาฟังความโดดเดี่ยวและความกังวลที่มีอยู่ในใจเรานะครับ ว่าเราจะมีวิธีอยู่ด้วยอยู่กับมันได้อย่างราบรื่นได้ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าตัวเองหัวเดียวกระเทียมลีบนะครับ หมายถึงว่ารู้สึกกลัวว่ากลัวการอยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ ทีนี้ผู้เขียนนะครับก็ได้ลองคิดถึงในความรู้สึกของตนเองนะครับ เพราะว่าเธอก็รู้สึกว่าตัวเองกลัวการอยู่คนเดียวมาโดยตลอดนะครับ อ่า แต่พอได้ถามตัวเองนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ อ่า พอเธออยู่คนเดียว เธอก็ไตร่ตรองดูนะครับ ถามว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่เหงาหรอนะครับ พอคิดไปคิดมานะครับ ปัญหาจริงๆลองไตร่ตรองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย การอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนี่ อ่า ทั้งที่การอยู่คนเดียวเนี่ยก็สนุกสบายใจนะครับ ไม่แพ้ตอนที่อยู่กับคนอื่นเลยนะครับ เพราะว่าตัวเธอนะครับ ก็สามารถที่จะไปตระเวนซื้อของตามร้านโปรดได้นะครับ มีเวลาคิดไตร่ตรองกับตัวเองอย่างรอบคอบนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ การอยู่คนเดียวนี่ก็ไม่ได้ทำให้ ตัวเองรู้สึกไม่ดีนะครับกลับเป็นเรื่องที่ดีอีกต่างหากนะครับ ถ้า จู่ๆเรา รู้สึกว่ากลัวการอยู่คนเดียวขึ้นมานะครับก็ ลองถามตัวเองดูว่าทำไมถึงกลัวนะครับ เพราะว่า ในการที่อยากจะอยู่ หลายๆคนนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ กลุ่มหรืออะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะต้อง ได้ใช้พลังงานในการ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เยอะนะครับ มันจึงทำให้เรา รู้สึกว่ากดดันนะครับ แต่ เธอก็ค้นพบว่าการอยู่คนเดียวนั้น มันไม่ได้แย่อะไรนะครับ ในบางครั้งนะครับเราก็รู้สึกว่า อยากเป็นที่ยอมรับของ คนในที่ทำงานหรือ ในกลุ่มเพื่อนนะครับ บางครั้งเรา ไม่สามารถที่จะปรับตัวตัวเองได้นะครับ มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราไม่มีที่ยืนนะครับในจุดจุดนั้นนะครับ ทำไมเราถึงมีความรู้สึกว่าเราไม่มีที่ยืนในจุดจุดนั้น ก็เพราะว่าเราต้องการยอมรับจากคน รอบข้างนะครับยอมรับในตัวเรา ครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าการยอมรับจากคนอื่นจากคนรอบข้างนะครับ ก็คือการยอมรับในตนเองนะครับ ถ้าเรายอมรับในตนเองแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปแสวงหาพื้นที่ยืนของเรานะครับเพราะว่า เราสามารถเปลี่ยนสถานที่ที่อยู่ตอนนี้ให้เป็นที่ยืนของตัวเองได้นะครับ ขอแค่ เรา ยอมรับในตัวเองตามความเป็นจริงของเรานะครับ อีกความรู้สึกหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็คือ ความรู้สึกที่ว่า ความรู้สึกเหงาทั้งที่อยู่กับผู้คนนะครับ ในโลกนี้นะครับมีคนที่ รู้สึกเหงานะครับทั้งที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายนะครับ อ่าเพราะว่าคนในโลกของเรานี้นะครับมีหลากหลายประเภทบางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า ถ้าต้องอยู่กับร่วมถ้าต้องอยู่ร่วมกับผู้คน มากมายนะครับอย่างเช่นอยู่ในปาร์ตี้อย่างนี้นะครับคน เยอะๆอย่างนี้นะครับก็รู้สึกว่า เหนื่อยล้ามากแต่บางคนนะครับ ก็รู้สึก กังวลนะครับถ้าไม่ได้อยู่กับใครสักคนนะครับ ถ้าใครมีความรู้สึกเหมือนคน แบบแรกนะครับที่อยู่กับคนผู้คนมากมายแล้วรู้สึกเหนื่อยล้านะครับ อาจจะต้องกลับมานึกทบทวนว่าเราอยู่คนเดียวแล้วเราสบายใจมากกว่าหรือเปล่านะครับ ก็ลองมานึกทบทวนดูนะครับ ทีนี้ถ้าใครรู้สึกว่าขาดเพื่อนไม่ได้ หรือว่าต้องมีเพื่อนอยู่มันถึงจะมี energy มีพลังงานในการใช้ชีวิตนะครับ อ่า เราก็ต้องเลือกที่จะอยู่เลือกคนที่จะอยู่อยู่ด้วยให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกไม่ดีแล้วนะครับ ความรู้สึกโดดเดี่ยวก็ไม่มีทางจะหายไปได้นะครับ เหมือนกับว่าอยู่ท่ามกลางคนมากมายแต่ก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ สรุปง่ายๆนะครับ ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เรามีนั้นนะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นที่ตัวเรานะครับ อย่างเช่นเราหาที่ยืนของเราไม่ได้นะครับ แต่เราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เพราะที่ยืนของเราไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกนะครับ แต่อยู่ในตัวเรา อยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าเรามีอิสระในตัวของเรานะครับ หรือบางคนที่จำเป็นจะต้องอยู่กับเพื่อนฝูงหลายคนนะครับ ก็เราต้องยอมรับในตัวเองและยอมรับในสิ่งที่เพื่อนเป็นนะครับ ยอมรับจากใจจริง สิ่งนี้ก็จะช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำสาระจากหนังสือมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อยู่คนเดียวก็สบายใจดีนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวไม่ได้ เราต้องมีจุดยืนของเรานะครับ ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ